เพิ่งเข้ามาก็ออกเลยครับผมนะตอนนี้ก็เลยปรับสภาพเลยลูกค้าซื้อสดเลยครับ เพิ่งเข้ามายังไม่ถึงวันครับเข้ามาตอนบ่ายครับผมบ่ายสองออกรถเลยนะครับ โอ้โห HR-V นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมโอ้โหรุ่นนี้นะฮะขายดีจริงๆครับรุ่นนี้นะครับช่างของเราก็ขมักเขม้นกันเลยครับพอลูกค้าจะออกเลยนะครับดูรถบ่ายโมงบ่ายสองนะครับตัดสินใจนะครับซื้อสดเลยนะครับผมออกรถวันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรารีบจัดการให้เลยนะครับเอาเร็วเลยด่วนเลยครับผม ลูกค้ายืนรอแล้วครับผมนะครับทุกซอกทุกมุมนะฮะ <laughs> โอ้นี่ใกล้เสร็จแล้วรวดเร็วจริงๆครับช่างฟุกครับ นี่ถึงขั้นตอนการแว็กล้อแล้วนะครับผม เงาทั้งคันแล้วนะครับผมตอนนี้นะฮะ โอ้โห เนรมิตได้จริงๆนะครับผมงานดีงานเร่งแต่ก็ยังเนี้ยบอยู่นะครับผม นี่เดี๋ยวห้องเครื่องด้วยเดี๋ยวห้องเครื่องเดี๋ยวล้างให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับผม นี่ส่งมอบเรียบร้อยครับ วันเดียวก็ส่งมอบได้นะครับจบภายในวันนะครับผม HR-V ปี สองพันสิบเจ็ด สีบรอนซ์เงินคันนี้ครับก็ปิดจบส่งมอบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ HR-V ปี สองพันสิบเจ็ด สวยๆ คันนี้นะครับผมลูกค้าท่านไหนที่กำลังหารถมือสองคุณภาพดีอยู่ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับนพรถดีนครศรียินดีให้บริการครับ